ห้ามลงทุนเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ครับ คุณรู้ไหมครับตอนนี้เนี่ยมีคนที่ inbox มาหาไลน์มาถามบอกว่าโค้ชแบงค์ครับ อยากที่จะลงทุนตัวนี้ดีไหมจะลงทุนในหุ้นตัวนี้ดีไหมจะลงทุนใน Forex ดีไหมจะลงทุนในตัวนั้นตัวนี้มีคนมาชวนร่วมลงทุนแชร์แบบนู้นแบบนี้ดีไหมครับ คุณครับ ถ้าวันนี้ที่คุณจะไปลงทุน คุณยังต้องมาถามความเห็นของกูรูคนนั้นกูรูคนนี้ นั่นแปลว่าคุณยังไม่พร้อมลงทุนครับ เพราะคุณยังไม่มีความรู้มากพอ คุณอยากต้องการที่จะให้กูรูสักคนหนึ่งที่คุณไว้ใจเนี่ยมาฟันธงให้ครับ ซึ่งนั่นแปลว่าคุณไม่มีความรู้มากเพียงพอ คุณจำไว้ครับว่า ความรู้เท่ากับความรวยเสมอครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมการนี้มันไม่เป็นจริงนั่นแปลว่าคุณโดนหลอก ถ้ามีคนพยายามจะบอกคุณว่าเฮ้ยน้องเชื่อพี่เหอะ น้องไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็ได้นะ น้องแค่เอาเงินมาฝากพี่ไว้ น้องแค่เอาเงินมาลงทุน เดี๋ยวพี่จัดการให้ เดี๋ยวหนูจัดการให้ เดี๋ยวผมจัดการให้ คุณสังหรณ์ใจเลยครับว่ามันคือการหลอกครับ คุณจำไว้ประโยคนึงครับ คนที่โง่โลภและขี้เกียจย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเสมอครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มีความรู้แล้วคุณโลภด้วย และคุณขี้เกียจหาความรู้ด้วย คุณเป็นเหยื่ออันโอชะครับของคนที่พร้อมจะมาหลอกคุณ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนอยากจะมาชวนคุณลงทุนถามว่าคุณเปิดใจได้ไหมเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการเปิดใจ แต่คุณจำเป็นต้องหาความรู้ด้วยตัวเองครับว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปลงทุนตัวเนี้ยมันจะสร้าง value กลับมาให้คุณได้ยังไง แล้วมันมีข้ออะไรต้องระวัง มันมีขึ้นกับปัจจัยอะไรบ้าง กฎหมายเขาอนุญาตไหม กฎหมายเขายอมรับไหมทำแล้วในอนาคตจะเป็นยังไงครับ คุณต้องศึกษาให้รอบด้านครับ ก่อนที่คุณจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรครับ ดังนั้นสูตรของการลงทุนที่คุณต้องจำไว้คือว่า ถ้าไม่รู้อย่าลงทุนครับ อย่าฝากความหวังไว้ที่ใคร ยกเว้นตัวคุณเองครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ส่งตรงถึงคุณทุกวันและถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถแอดไลน์ที่@banksupakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ